สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Ciga Design Z Series Gold Edition เรือนนี้กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ฝากเพื่อนๆกด Subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับ จะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกๆวันเลยนะฮะ Ciga Design Z Series เนี่ยเรียกว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกายอดนิยมของทางแบรนด์ Ciga Design เลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะฮะมีการออกมาหลายรูปแบบมากๆนะฮะไล่ตั้งแต่ Z Series รุ่นแรกนะครับที่มันเป็นตัวเรือนสีเงินๆนะครับรุ่นต่อมาเนี่ยก็เป็น Z Series Titanium นะฮะ และหลังจากนั้นเนี่ยก็มีทำ Z Series Exploration Z Series รุ่นที่มันเป็นเครื่องบินนะฮะออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ โดยที่ตัวนี้ก็เป็นรุ่นล่าสุดนะฮะที่มีการนำเอา Z Series เนี่ยมาดัดแปลงนะครับแล้วก็ออกมาใหม่เนี่ยจนกลายเป็นตัวสีทองแบบนี้นะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปดูนาฬิกานะฮะเดี๋ยวให้ดูในกล่องก่อนนะว่ารอบนี้มีสายอะไรแถมมาบ้างนะครับกล่องก็จะมาแบบเดิมเลยนะครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยมีโลโก้เยอรมัน Design Award ไว้นะฮะ ก็จะเป็นรางวัลที่เขาแบบไปชนะมานะครับ เปิดมาด้านในเนี่ยจริงๆ ตอนที่ซื้อมานะฮะนาฬิกาจะนอนอยู่ตรงนี้นะ และสายเนี่ยก็จะนอนมาให้เราเลือกสอง option นะครับ ซึ่งหนึ่งใน option นั้นเนี่ยมันคือสายสีทองแบบนี้นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวยังไงเนี่ยจะมาลองเปลี่ยนให้ดูด้วยนะครับทีหลังนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอเริ่มจากสายสีส้มๆแบบนี้ก่อนละกันนะครับ กล่องก็ประมาณนี้นะฮะ Ciga Design Z Series ตัวสีทองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งสีที่ค่อนข้างจะโดดเด่น แล้วก็ดูแบบมีความเตะตาสุดๆเลยนะครับ คือแน่นอนนะครับว่า Ciga Design Z Series เนี่ยปกติเป็นนาฬิกาที่หน้าตาดูแบบเด่นอยู่แล้วนะฮะ คือเดิมทีเป็นสีเงินเนี่ยก็กระแทกตาอยู่แล้วนะ ตอนเนี้ยพอมันเป็นสีทองปั๊บเนี่ยมันยิ่งเด่นยิ่งเตะตาไปกันใหญ่เลยนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่ผมอยากให้สังเกตนะฮะคือเฉดสีทองของเขาเนี่ยมันจะเป็นทองที่ออกไปทาง yellow gold นะฮะ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะเกิดความลังเลในตัวเรือนนี้นะฮะ เพราะว่านาฬิกา yellow gold เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันไม่ได้ใส่ได้ง่ายมากนะครับ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมจะมองว่าพวก rose gold หรือว่าทองคำที่มันเป็นสีชมพูชมพูหน่อยนะฮะ มันน่าจะดูใส่ง่ายแล้วก็ดูแบบไม่ได้เด่นเตะตามากขนาดนี้นะครับ อันนี้เรียกว่ามาโทนเหลืองอลามค่อนข้างจะเด่นเตะตาเลยนะฮะ แต่ก็แล้วแต่ความชอบนะ ใครที่ชอบอะไรที่แบบมันทองทองจริงๆ สีเป็นทองธรรมชาติเนี่ย ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากกว่านะครับ โดยที่สีทองของเรือนนี้นะฮะ เดิมทีมันก็เป็น stainless steel แหละนะครับ แล้วก็เอาไปเคลือบสีทองด้านนอกมานะฮะ มันก็จะออกมาเป็น texture ด้านๆเลยนะครับ แต่จุดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจคือด้านในเนี่ย คือเขาเลือกที่จะใช้พวกการเคลือบทองด้านนะฮะทำให้ชิ้นส่วนที่มันเป็นโครงอะอย่างเงี้ย เราจะเห็นเลยนะว่ามันเป็นสีทองด้านๆ แล้วก็มีความชัดเจนมากๆนะครับ ตรงนี้แหละเป็นจุดหนึ่งที่เกิดความน่าสนใจมากๆบนหน้าปัดนะฮะ คือเดิมที Ciga Design เนี่ยเราจะไม่ได้รู้สึกว่าตัวโครงที่มันเป็นแผ่น plate แปะเข้าไปเนี่ยมันโดดเด่นแยกชั้นมากับตัวเครื่องขนาดนี้นะครับ แต่อันเนี้ยเราจะเห็นได้เลยนะว่าเครื่องเนี่ยมันอยู่อีก layer หนึ่งด้านล่างอะแล้วด้านบนอ่ะมันเป็นโครงสีทองทองจริงๆนะครับ ที่แบบคลุมไว้ด้านนอกอ่ะทำให้เราจะเห็นได้ชัดเลยนะว่าเรือนเนี้ยมันไม่ได้แบบ mechanical เทพเวอร์วังอะไรขนาดนั้นเท่ากับนาฬิกา Swiss แพงๆที่มันมาสไตล์นี้นะครับ อันเนี้ยมันก็จะได้อย่างเสียอย่างนะ คือมันก็ได้ความทองดีนะฮะ แต่ว่า ในอีกมุมหนึ่งอ่ะมันก็จะเห็นความแตกต่างระหว่างตัวเครื่องกับตัวหน้ากากอ่ะที่มันแปะลงไปอ่ะเยอะมากเกินไปนะครับซึ่งจริงๆนะใจจริงผมอ่ะผมไม่ได้อยากให้แบบตัวหน้ากากด้านในเนี่ยมันเป็นสีทองนะฮะผมอยากให้แบบมันเป็นสีดำๆเข้มๆหรือว่าจะเล่นโทนแบบมืดๆหน่อยก็ได้นะไม่ได้แบบต้องมาทองทุกส่วนขนาดนี้อ่ะอันนี้ผมว่ามันดูชัดเจนเกินไปนิดนึงนะฮะส่วนเข็มเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่อาจจะดูอ่านยากหน่อยนะครับคือสีเทากับสีทองเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันกลืนกันประมาณหนึ่งอยู่แล้วนะฮะและยิ่งดูเข็มชั่วโมงเข็มนาทีนะฮะดีไซน์มาเนี่ยโปร่งๆแบบนี้ด้วยนะครับตัว body เข็มเนี่ยมีความโล่งๆนะฮะแล้วก็ไปถมสีแดงตรงปลายแบบนี้มันก็ยิ่งทำให้แบบไม่ได้อ่านง่ายเท่าไหร่นะครับอันเนี้ยก็ต้องแบบแลกๆกันไปนะคือได้ความสวยได้ความเก๋นะครับแต่ว่าการอ่านค่าจริงเนี่ยก็ต้องมากวาดตาหาเข็มกันนิดนึงนะครับแต่ยังโชคดีนะที่ปลายเข็มเนี่ยมีการแต้มรูมสีขาวมาให้ด้วยนะฮะที่มันเป็นรูปลูกศรเนี่ยนะครับทั้งเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเลยนะมีรูมเล็กๆมาให้นะครับเข้าที่มืดก็เรียกว่าอะไรดีอะพอช่วยได้แบบนิดๆอะนะครับคือตกเย็นตกพบค่ำอะไรอย่างเงี้ยพอได้แบบประมาณนึงนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดมืดๆหน่อยเนี่ยก็เอาไม่อยู่ละนะครับยิ่งหน้าตาแบบนี้นะฮะเคลือบด้านมาเกือบทั้งหมดเลยนะมันหามุมสะท้อนแสงได้ยากมากด้วยนะครับคืออย่างตัว marker รอบๆเนี่ยทีแรกก็นึกว่ามีรูมให้นะฮะอันเนี้ยมันก็ไม่ได้มีรูมอะไรมาให้ด้วยนะแล้วก็ไม่สะท้อนแสงด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยน่าจะเป็นเรือนหนึ่งที่ดูเวลาในที่มืดได้ค่อนข้างจะยากเลยนะครับอันนี้ก็ต้องรู้กันไว้ด้วยนะฮะส่วนรายละเอียดอื่นๆของเรือนนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของสีนะฮะก็ต้องบอกว่าเหมือนกับ Z Series ทุกประการเลยนะครับตัวกระจกเนี่ยเป็น sapphire crystal ที่มีความโค้งนะฮะโค้งตาม shape ของตัวเรือนเลยนะครับแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยก็จะมีดีไซน์แบบเก๋ๆตรงนี้นะฮะมันจะมีเปิดช่องซ้ายเปิดช่องขวามาแบบนี้นะครับมันจะดูเหมือนมี layer หลายๆชั้นหน่อยนะด้านข้างเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับปุ่มกด chronograph นะฮะแต่ว่าอันนี้กดไม่ได้นะครับไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรเลยนะฮะเม็ดมะยมเนี่ยสามารถขึ้นลานด้วยมือได้เลยนะครับจะมีเสียงแกรกๆแบบนี้นะแล้วก็เวลาขึ้นลานเนี่ยเราก็จะเห็นตัวที่เอาไว้เก็บลานนะฮะมันหมุนไปแบบนี้เลยมันก็จะเป็นการบ่งบอกว่าลานมันอยู่ได้นานแค่ไหนด้วยนะครับดูจากบนนี้ได้เลยนะฮะถ้าเกิดตรงนี้กระปุกมันแบบแน่นๆอ่ะขดลวดมันแน่นๆนะฮะแปลว่ามันก็จะอยู่ได้แบบอีกวันสองวันนะครับแต่ถ้าเกิดมันแบบทีๆแบบห่างๆนะฮะคลายๆตัวหน่อยอันนั้นก็แปลว่าลานมันใกล้จะหมดแล้วนะฮะแล้วก็ดึงเม็ดมะยมมาทีนึงนะครับก็เป็นการหมุนตั้งเวลาได้เลยนะอันนี้ฟังก์ชันแบบไม่มีอะไรเลยมีแค่อย่างเดียวเลยนะครับเม็ดมะยมใช้งานง่ายดีนะฮะเพราะว่าตัวหยักๆเนี่ยมันแบบมีความกระชับมือมากนะครับ ภาพรวมของเคสก็ประมาณนี้นะส่วนฝาหลังเนี่ยก็เปิดโชว์เครื่องของ Seiko มาแบบนี้นะฮะเครื่อง Seiko เนี่ยจริงๆเป็นเครื่องจีนนะครับแต่ต้องบอกว่าเป็นเครื่องที่ใช้กันแบบเยอะมากๆนะฮะค่อนข้างจะแพร่หลายเลยนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องความทนทานนะมีความทนทานใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ต้องอย่าไปเทียบกับพวกเครื่องญี่ปุ่นหรือว่าเครื่อง Swiss นะฮะก็ต้องแบบแลกๆกันไปนะฮะเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดไปใช้เครื่องญี่ปุ่นหรือเครื่อง Swiss นะราคานาฬิกาก็จะแพงขึ้นอีกหลาย step เลยนะครับส่วนตัวโรเตอร์เนี่ยเล่นสีทองมาแบบนี้ด้วยนะฮะเล่นแสงดีใช้ได้เลยนะแล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยก็มีการเคลือบสีทองมานะครับก็รวมๆแล้วดูเป็นนาฬิกาแบบทองมากๆเลยนะฮะส่วนสเปคการกันน้ำเนี่ยบอกว่า สาม เอ ที เอ็ม นะครับมาดูขนาด case size กันบ้างนะครับขนาด case size ของเรือนนี้นะฮะประมาณ สี่สิบสอง มิลครึ่งความหนาเนี่ย สิบสองจุดห้า มิลส่วน lug to lug เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเเจ็ดจุดสาม มิลเท่านั้นนะครับ ส่วนของสายเนี่ยเป็นอย่างหนึ่งที่ต้องสังเกตนะฮะ ก็คือเดิมทีเนี่ย Ciga Design รุ่นใหม่รุ่นที่มันเป็นไทเทเนียมนะฮะ สายเนี่ยมันจะเป็นรุ่นใหม่ละ มันจะเป็นลายตารางไขว้กันไปไขว้กันมานะครับ ซึ่งอันนั้นผมว่าเป็นสายที่ดู modern แล้วก็ดูสวยมากๆนะฮะ แต่ตัว Z Series สีทองมาเนี่ยเขาเลือกที่จะให้สายรุ่นเก่ามานะ ก็คือเป็นสายลายตะปุ่มตะป่ำแบบนี้นะครับ ซึ่งสายเนี่ยบอกตามตรงนะ ผมรู้สึกว่ามันแอบเชยแล้วก็ตกยุคไปละนะครับ คือเมื่อก่อนต้องบอกว่าผมชอบนะ เพราะว่ามันเป็นสายที่แบบมันก็ยังดูใหม่ๆอยู่นะครับ มากับ Ciga Design รุ่นแรกนะ สามสี่สีนะฮะ สีแดงสีน้ำเงินน่ะเป็นอะไรที่เท่มากนะครับ แต่อันเนี้ยมันรุ่นใหม่แล้วอะผมแอบอยากให้แบบเขาใช้สายรุ่นใหม่ จะเป็นสายแบบรุ่น X Series ก็ได้นะฮะ หรือว่าจะเป็น Z Series Titanium ก็ได้นะ ผมว่ามันน่าจะเข้ากับรุ่นนี้มากๆเลยนะครับ อันนี้มันอาจจะดูแบบมีความย้อนอดีตกลับไปนิดนึงนะฮะ ดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะ อยากให้แบบมันไปทาง modern มากกว่านะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็แล้วแต่ชอบนะครับ บางคนก็จะชอบสายปุ่มๆแบบนี้มากกว่าก็ได้นะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวล้วนๆเลย ส่วนเรื่องวัสดุสายเนี่ยโอเคมากนะครับ แต่จุดหนึ่งที่ขัดใจอีกแล้วนะฮะ ก็คือ buckle นะฮะ buckle เนี่ยไม่มาเป็นสีทองนะครับ อันนี้คือมีความแปลกใจสุดๆนะ คือนาฬิกาหน้าตาแบบนี้นะฮะ ตัวเรือนแบบนี้นะ ยังไงชิ้นนี้ก็ต้องทองนะครับ อันนี้คือแบบงงมากๆเลยนะฮะ ที่เขาให้สีแบบนี้มานะครับ ก็อาจจะเป็นสายยางที่แบบ คือจริงๆมันควรจะสวยอะแต่แบบมันก็มีหลายๆอย่างที่ต้องตินิดนึงเหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องวัสดุเนี่ยผมไม่ติเลย เพราะว่าวัสดุดีมากอยู่แล้วนะฮะ สายยางของ Ciga Design เนี่ยคือทำมาแบบดีสุดๆนะฮะ ความคงทนความโค้ง feeling เวลาอยู่บนข้อมือเนี่ยคือดีมากๆเลยนะครับ อ่ะ ลองขึ้นข้อให้ดูแล้วกันนะครับ ข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนนะครับ ผมใส่เนี่ยรูที่ ห้า จากสุดท้ายเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยคนที่ข้อมือแบบ สี่ นิ้วกว่าๆยังใส่ได้เลยนะ คือแบบข้อมือเล็กมากอะใส่ได้สบายนะฮะ แต่จะหน้าตาแบบไหนบนข้อมือเนี่ยต้องดูกันอีกทีนะ เพราะว่าลองดูข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วนะ ตัวเคสมันก็ค่อนข้างจะเต็มแล้วนะครับ ไซส์แบบเรียกว่าพอดีเป๊ะเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดข้อมือเล็กกว่านี้นะ ตัวเคสมันจะเริ่มกางยื่นออกมาจากข้อมือละ ซึ่งถ้าเกิดนาฬิกาตรงเนี้ยมันกางจากข้อมือมากเกินไปอ่ะ มันก็จะค่อนข้างดูประหลาดแล้วนะครับ ข้อมือผมเนี่ยเรียกว่าน่าจะแบบเล็กที่สุดแล้วแหละ เท่าที่จะใส่แล้วแบบพอไปรอดนะครับ ซึ่ง feeling เวลาอยู่บนข้อก็ต้องบอกว่าหล่อใช้ได้นะ คือสีสันสีทองเนี่ยมันก็เป็นสีที่แบบเด่นมากๆนะฮะ ใครที่รู้สึกว่า Z Series ธรรมดานะครับ มันหน้าตาหล่อแล้วอะแต่ว่ามันยังขาดความแบบเป็น material ที่มีราคา ขาดความดูแพง ขาดความแบบอร่ามของสีทองไปอะตัวเนี้ยก็ทำมาตอบโจทย์คนที่แบบต้องการ feeling แบบนั้นได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะฮะ เวลาเรามองๆเนี่ยหน้าปัดมันจะดู contrast สีทองกับสีดำมากๆเลยนะครับ มันไม่ได้ดูกลืน ไม่ได้ดูแบบเนียนเหมือนกับพวกสีเงินนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ว่าแบบเราโอเคกับหน้าปัดแบบนี้ไหมนะฮะ ส่วนสายสีส้มเนี่ยก็ต้องบอกว่าเข้ากับสีทองดีนะ ผมว่าแบบเป็นการจับ match สายที่แบบใช้ได้เลยนะฮะ แต่ว่าขัดใจมากเลยเวลาหมุนมาปั๊บเนี่ย แล้วเจอตรงนี้สีเงินนะครับ คือแบบโอ้โหแบบทำไม Ciga Design ทำกับเราแบบนี้นะครับ คือขัดใจตรงนี้อย่างรุนแรงมากนะฮะ แต่ที่เหลือเนี่ยถือว่าโอเค สีสันไปด้วยกันได้ดีนะครับ จริงๆ น่าจะเข้ากับสายสีแดงด้วยนะ เพราะว่าเข็มอะไรพวกนี้มันมาเป็นสีแดงนะครับ จับสายแดงมาเปลี่ยนกับสีส้มเนี่ยผมว่าก็จะไปรอดแล้วก็ดูเท่เหมือนกันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวยังไงผมจะลองเปลี่ยนเป็นสายสีทองทองที่เขาให้มาเพื่อให้ดูเลยนะฮะว่าพอมันทองจัดไปเลยเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับอ่าอยู่บนสายสีทองที่เขาให้มานะครับ ออกมาประมาณนี้เลยนะฮะ ก็จริงๆต้องบอกว่ามันก็ดูทองทองไปกันทั้งหมดเลยนะครับ คือ feeling แบบนี้นะ ต้องบอกเลยนะว่าแบบเฉพาะทางมากนะครับ คือผมอะหลายๆคนก็จะรู้นะ ดูรีวิวมาเยอะแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าผมจะไม่ได้ชอบนาฬิกาที่มันทองทั้งเรือนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งแน่นอนมาทรงนี้ปั๊บเนี่ยไม่ได้เป็นทางถนัดผมเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งนะที่สายทองของเขาอะมันเป็นทองที่มันมีความ drop shade ลงไปนิดนึงนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆลองเทียบสีจริงๆนะ ดูจากในคลิปก็ได้นะครับ ผมปรับสีค่อนข้างจะตรงแล้วนะฮะ ตัวเรือนเนี่ยมันจะมีความติดเหลืองมากกว่านะครับ แต่ตัวสายเนี่ยมันจะแบบออกไปทางแชมเปญนะฮะ ไปทางแบบสี drop drop ลด saturation ลงไปนิดนึงนะฮะทำให้มันยังแบบไม่ได้เขินมากนะ ที่จะใส่สายอะไรแบบนี้นะครับ คือก็ใส่ใช้งานได้ง่ายขึ้นนิดนึงด้วยนะฮะ แต่แน่นอนนะว่า feeling เวลาอยู่บนข้อมือนะครับ ก็จะรู้สึกแบบแตกต่างกับสายยางสีส้มอย่างสิ้นเชิงนะฮะ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ออกมาก็ประมาณนี้นะฮะ ก็จะดูแบบทองอ่ะ คือไม่รู้จะทองยังไงละนะครับ แล้วก็มีความวินเทจมากขึ้นด้วยนะครับ ความ Sport ลดลงไปนิดนึงนะฮะ อันนี้จะดูเป็นนาฬิกาจากยุคก่อนได้ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าแบบสีทองทองแบบนี้นะฮะ แล้วก็ลวดลายการดีไซน์ด้านในหน้าปัดเนี่ย มันก็ดูมีความแบบกึ่งๆจะวินเทจนิดนึงด้วยนะฮะ ไม่ได้ดู modern จัดมากเหมือนกับพวกที่มันเป็นสีเงินนะครับ ออกมาก็ประมาณนี้เลยนะฮะอ่ะแต่ถ้าเกิดพูดถึงคุณภาพสายนะครับ สายอันนี้ดีมากนะ คือแบบวัสดุความโค้งความใส่สบายเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสายเหล็กถักที่คุณภาพสูงมากจริงๆนะครับ อันนี้ต้องชมเลยเรื่องของคุณภาพนะฮะ มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมีอีกจุดหนึ่งที่เพื่อนๆจะต้องตัดสินใจกันนะครับ ถ้าเกิดสนใจเรือนนี้นะฮะ นั่นก็คือเรื่องของราคานะครับ คือปกติ Ciga Design Z Series เนี่ย ถ้าเป็นรุ่นทั่วไปเลยนะฮะ Stainless Steel นะ ราคามันจะประมาณ ห้าพัน กว่าๆนะครับ ไม่เกิน หกพัน นะฮะ แต่ตัวเนี้ยราคามันอยู่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย นะครับ ก็คือเพิ่มมาอีกประมาณ สองพัน นะฮะ สองพัน กว่าๆเลย แต่ถ้าเกิดเป็น Ciga Design Z Series รุ่นเดียวกันนะฮะ แต่ว่าเป็นตัวไทเทเนียมนะฮะ มันก็จะประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย คือเอาง่ายๆ รุ่นนี้ราคาเท่าตัว Z Series รุ่นไทเทเนียมเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยสองตัวเนี้ยมันจะมาตีกันละว่าเราจะไป way ไหนนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดให้เลือกง่ายๆเลยนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้แบบ need สีทองมากอะ่ะ ไม่ได้ต้องการความหรู ไม่ได้ต้องการความอร่าม ไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ของนาฬิกาสีทองอะ่ะ ผมเชียร์ไป Z Series Titanium เลยนะครับ เพราะว่าเรือนนั้นอ่ะใส่สบายกว่าเยอะนะ แล้วก็ตัวสายอ่ะมีความ modern มีความรุ่นใหม่มากๆนะครับ จะดูเข้ากับนาฬิกาทรงแบบนี้มากกว่าเยอะเลยนะฮะ เป็นดีไซน์ของสายที่ทำออกมาดีจริงๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบชอบสีทองอ่ะ ยังไงก็ซื้อนาฬิกาสีทองเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ชอบอะไรที่แบบมันดูมีความ luxury ทองๆนะฮะ ยังไงเรือนเนี้ยมันก็เป็นคำตอบเดียวเลยแหละที่เพื่อนๆจะซื้อได้นะครับ เพราะว่า Ciga Design เนี่ยเท่าที่เขาทำมานะ เรือนนี้น่าจะเป็นสีทองแบบจริงจังอ่ะ เรือนแรกของเขาเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูได้นะครับ แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะฮะว่าเราถนัดแบบไหนเรามาสายไหนนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ